เอ็งทำอะไรวะเนี่ย
ล้างเครื่องใหม่ครับ
ไอ้รถอะไรเนี่ย
รถสองแถวครับกระบะ
อ๋อเขาอยากได้เครื่องแรงเครื่องซิ่งเหรอ
ใช่
เออนี่คือเอามาล้างยังไงทำยังไงฮะน้ำยาตัวไหนทำไง
ยาลงล้างเครื่อง
อ๋อลองฉีดให้ผมดูดิน้ำยา อ๋อนี่ล้างไม่กลัวอะไรเลยเหรอคือล้างได้หมด
ล้างได้หมด
มันไม่พังเหรอพวกปั๊มพวกอะไร
ไม่พังไม่พังก็พังนี่จะทำมาทำไม
ลูกพี่เองสั่งไว้เหรอ
เดี๋ยวสั่งวะ
เขาทำบินไหม
เป็นรับจ้างคนมาทำ
อ๋อส่วนมากเขาจะทำตอนไหน
ตี 4 ตี 5 ตี 3
เองเคยเห็นลูกพี่เขาป่ะ
เคยอ่ะ
และนี่ก็ใช้น้ำฉีดเหรอ
เป็นน้ำฉีด
อ๋อนี่คือแช่หมักไว้
ไม่ต้อง
เองทำเป็นไหมเนี่ยถามจริง
ไม่เป็นหรอกกับผมรับตาทำ
นี่เครื่องเท่าไหร่แล้วเนี่ยถ้านับก็มาอยู่ค่ะ
โอ้ยติดแล้ว
ไอ้ขัดเสื้อสูบนี่เป็นงานของเอง ประมาณกี่วันขัดเสื้อสูบอ่ะ
โอ้ย3 คน
โอ้โห เฮ้ยการันตีเนี่ยจบไหม
จบ
ลองหันหน้ามาเลยของจริงไหม
จริง
เอ้ยถามจริงอะเองดีดหรือเปล่าวะ
ดีดน้ำโอ้โหเป็นหลายขวด
โอ้ซื้อนวลนมเนมซื้อกินหมด
โอ้
การันตีหน่อย
จบแน่
โอเคครับผม